การแพทย์แผนไทยหมายถึง กระบวนการทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการตรวจ วินิจฉัย บำบัด รักษา ป้องกันโรค หรือการส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพของมนุษย์หรือสัตว์ การผดุงครรภ์ การนวดไทย และยังให้ความหมายรวมถึง การเตรียมการผลิตยาแผนไทย การประดิษฐ์อุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ ทั้งนี้โดยอาศัยความรู้หรือตำราที่ได้ถ่ายทอดและพัฒนาสืบต่อกันมา การวินิจฉัยโรคด้วยแพทย์แผนไทย วิธีตรวจและการวินิจฉัยโรคตามทฤษฎีการแพทย์แผนไทยพอสรุปได้ดังนี้ 1. การซักประวัติบุคคล การแพทย์แผนไทยให้ความสำคัญกับข้อมูลประวัติส่วนตัวของผู้ป่วย ได้แก่ วันเดือนปีเกิดที่ชัดเจน ที่อยู่อาศัย สถานที่เกิด อายุ อาชีพ ประวัติครอบครัว การวิเคราะห์ธาตุเจ้าเรือนหรือธาตุกำเนิด การเจ็บป่วยในอดีตกับฤดูกาลที่เจ็บป่วย อุปนิสัย และพฤติกรรมที่เป็นมูลเหตุของการเกิดโรค 2. ประวัติของโรค เช่น เริ่มป่วยเมื่อใด อาการเริ่มแรกจนมาพบหมอ อาการหนักเบาในช่วงเวลาใด การรักษาที่ได้รับก่อนมา 3. การตรวจร่างกาย เช่น ดูรูปร่าง กำลัง สติอารมณ์ ชีพจร ปาก ลิ้น ตา ผิวพรรณ และการตรวจเฉพาะที่ 4. การตรวจอาการ เช่น วัดปรอท ดูปริมาณเหงื่อที่ออก ซักถามลักษณะอุจจาระ ปัสสาวะ อาหาร และพฤติกรรมการบริโภค เสียงการนอนหลับ และความรู้สึกต่างๆ 5. การวิเคราะห์โรค โดยทำความเข้าใจกับอาการของคนไข้ โดยพิจารณาจากธาตุเจ้าเรือนหรือธาตุกำเนิด ฤดูกาล และเวลาที่มีอาการเจ็บป่วย ช่วงอายุ ที่อยู่อาศัย และพฤติกรรมที่สงสัยเป็นมูลเหตุการก่อโรค เมื่อวิเคราะห์โรคได้แล้ว จึงวินิจฉัยและทำการรักษาตามขั้นตอนที่วางไว้ การรักษาตามแนวทางการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยเป็นการแพทย์แบบองค์รวม จึงต้องพิจารณาปัจจัยที่เกี่ยวข้องต่างๆ ร่วมไปกับการรักษาดังนี้ 1. ปัจจัยที่ธรรมชาติกำหนด ได้แก่ ธาตุเจ้าเรือน ฤดูกาล และที่อยู่อาศัย 2. ปรับปรุงพฤติกรรมที่เป็นมูลเหตุการเกิดโรค 3. การรักษาด้วยการใช้อาหาร หรือยาสมุนไพร เพื่อปรับธาตุสมดุล 4. การรักษาด้วยการนวด อบสมุนไพร และประคบสมุนไพร จะเห็นได้ว่าทฤษฎีการแพทย์แผนไทยที่กล่าวมานั้น เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ และเป็นการดูแลแบบองค์รวม ซึ่งคนไทยในอดีตได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง และถ่ายทอดภูมิปัญญากันมานับพันปี เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและสิ่งแวดล้อมของคนไทย ในการดูแลสมดุลแห่งสุขภาพ คลินิกการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของโรงพยาบาลแม่สรวย เปิดให้บริการทุกวันในเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และนอกเวลาราชการ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มีบริการตรวจและบำบัดรักษาผู้ป่วย การรักษาด้วยมือหรือหัตถเวชกรรม ประคบสมุนไพร อบไอน้ำสมุนไพร การตั้งตำรับยาสมุนไพรเฉพาะรายในรูปแบบของยาต้ม การดูแลมารดาก่อนคลอดและหลังคลอด ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย ร่วมกับสหวิชาชีพของงานเวชศาสตร์ครอบครัว การฟื้นฟูแม่หลังคลอดด้วยสมุนไพรนมนาง การทับหม้อเกลือ ประคบเต้านม อบไอน้ำสมุนไพร การนั่งถ่าน การบริการด้านปฐมภูมิและงานห้องคลอดทุกวันพุธ บริการดูแลรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังทุกวันพฤหัสบดี ด้วยสมุนไพรในรูปแบบของการรมยา การบริการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคเบาหวานด้วยสมุนไพรมะระขี้นก การแช่เท้า และการให้คำแนะนำเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทุกวันพุธและวันศุกร์ และมีบริการคลินิกเลิกบุหรี่ทุกวันพฤหัสบดี แนวทางการเข้ารับบริการด้านการแพทย์แผนไทยมีดังนี้ คือ 1. แจ้งความจำนงในการเข้ารับบริการแพทย์แผนไทย ณ ห้องบัตรหมายเลข 1 2. ห้องบัตรส่งต่อผู้ป่วยมารับบริการที่อาคารแพทย์แผนไทย 3. ให้ข้อมูลการเจ็บป่วย ณ จุดซักประวัติ 4. วัดสัญญาณชีพ 5. ตรวจร่างกาย 6. ได้รับการรักษาด้วยวิธีทางการแพทย์แผนไทย เช่น การนวด การประคบสมุนไพร การอบไอน้ำสมุนไพร การทับหม้อเกลือ การนั่งถ่าน 7. รับยาและรับคำแนะนำ